สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้ผมกำลังทำการปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่นั่นเองครับผมฮะ หากถามว่ามันเป็นผลอะไรแล้วก็ดูนี่ครับผม sugar apple นั่นเอง ภาษาไทยเรียกว่าต้นน้อยหนานะครับผมคนดูฮะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้สำหรับใครที่รู้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคือต้นน้อยหนา และในระหว่างที่ผมกำลังปลูกอยู่นั้น ผมก็ได้เห็นบางอย่างครับผมแล้วก็คือแพ็คนี้ครับผมฮะ ปกติแล้วอัปเดตนี้แพ็คที่เข้ามาก็คือแพ็คนี้นะครับผมเป็นแพ็คcrafter นะครับผมคนดู ซึ่งเราสามารถ craft แล้วก็สามารถให้เติมได้นะครับผมฮะแต่บังเอิญผมได้แพ็คนี้มาครับผมเป็นแพ็คสีขาวคนดู เดี๋ยวขอถามซายุแล้วกันว่าได้แพ็คนี้หรือยังนะครับผมซึ่งหากว่าถามว่าผมได้มายังไง ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่รู้ครับอยู่ๆมันก็เข้าตัวมาครับผมซายุมีแพ็คนี้ไหมแพ็ค exotic อะไรสักอย่างมีหรือเปล่า ไม่มีพี่เอามาจากไหนโอ้ยคนดูครับผมก็ไม่รู้ครับเวลาเข้าตัวงั้นแปลว่า มันสุ่มแจกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าซายุก็อยู่ในเซิร์ฟก่อนเราอีกคนดูฮะแต่ว่าซายุไม่ได้ส่วนผมนั่นได้มานะครับผมนั่นเองโยโย่ก็เข้าตัวใครได้แพ็คนี้และรู้ว่ามันหาจากไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็ดูฮะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งมันคือแพ็ค Rainbow Exotic Crafter Seed Pack ครับผมฮะว่าง่ายๆเลยก็คือเป็นสุ่มและแบบการันตี rainbow 100%นั่นเองครับผมก็ดูฮะ บอกเลยโค่นข้างน่าสนใจ อธิบายง่ายก็คือเหมือนเปิดได้อันเนี้ยเขาดูฮะ1%ครับผม แต่เพิ่มเติมคือมันกลายเป็นแพ็คสีขาวแบบนี้นั่นเองฮะ แต่ว่าประเด็นก็คือมันหาจากไหนนี่แหละครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้ครับเพราะงั้นแล้วใครที่ได้แล้วก็คอมเมนต์หน่อยละกันฮะว่าเอามาจากไหนแล้วก็สุ่มได้อะไรกันบ้างนะครับผมคนดูประมาณนั้นเลยนะ ไม่แน่เราจะได้ Pepper Dragon Dragon Pepper จากในนี้ก็ได้ครับผมคนดูเรามาดูกันครับ โอ้โหผลมีตั้งมากมายมึงออกคูครับมีผลเดียวหรือไงอะแพ็คนี่เนี่ยมึงออกแต่คลิปที่แล้วแล้วเนี่ย ให้ตายเถอะวะไอ้บ้าเอ้ยมีผลมีตั้งมากมายให้ผลนี้และผลนี้ ปลูกแล้วเก็บเลยด้วยนะประเด็นอะปลูกแล้วเก็บเลยด้วยนะครับผม <laughs> ไม่นะ ไม่ได้ดอกนี้มาไม่ต้องให้ก็ได้นะแอดมินจริงๆ เรียบร้อยครับผมอะกูคัน rainbow กูได้กูคัน rainbow มา ผลนี้โตหรือยังเนี่ยยังหากถามว่าผลนี้ผมได้มายังไงนะครับผมดูฮะก็คือแอดมินประกาศผมก็รีบทำการเข้าเกมมาเลยนะครับผมเลยก็ซื้อทันใครซื้อทันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ละกันนะครับผมตอนที่ผมได้ตอนช่วงนี้ครับผมก็ดูฮะไปเจอคลิปแอดมินพอดีนะครับผมไม่รู้ว่างหรืออะไรนะครับผมเขาประกาศในเกมนะว่า จะมาขายครับผมก็ดูฮะซึ่งก็หลังจากนั้นผมก็รีบ <laughs> เข้าซื้อเลย ก็อย่างที่บอกเลยว่าแอดมินเกมนี้นึกจะทำอะไรก็ทำครับผมว่าไปเรื่อยของจริงครับผมใครได้ช่วงนี้ก็คอมเมนต์ละกันนะหวังว่าราคามันจะแพงนะคุณดูฮะผลนี้หวังว่าราคามันจะแพงแต่ว่าต้นสวยมากนะฮะต้นน้อยหนาน้อยหนาบ้านผม บ้านเก่าผมมีอยู่นะครับผมคนดูฮะก็ปลูกไว้ที่บ้านแต่ว่าก็ยังไม่เคยกินเลยครับผมคนดูฮะ <laughs> ไม่ค่อยชอบกินเอ้ยซายุเหมือนน้องซื้อไม่ทันครับผมคนดูฮะโคตรสวยเดี๋ยวจะมารอผลนี้หน่อยละกันนะฮะว่าเป็นยังไงนั่นเองครับผมแล้วเราจะทำการหาผลใหม่ Sun Coin ด้วยนั่นเองฮะเพื่อแบบจะหาผลที่สามารถปั้นได้ในอนาคตนั่นเองแต่ตอนนี้รอมันโตก่อนกันละกันซึ่งโอ้โหไม่โตเลยครับผมเงาละฮะเราเอาโคคัสไปขายก่อนกันละกันนะครับผมขายเลย กูขายกูเกลียดผลนี้ 1,400,000โอ้โห ได้แค่1,400,000มาแพ็คแค่นี้กูได้1,400,000แต่ก่อนอื่นเราขอไปครับ Sun Coin ก่อนละกันนะครับผมฮะ Sun Coin อู้ นี่ครับผมฮะต้องใช้คูคัสอ่ะแล้วเราขายไปแล้วด้วยโอ้โห my god กูไม่น่าขายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมคุณดูฮะแป๊บ เรามี Pink Lily ไหมครับผมคุณดูฮะในสวนดอกไม้ของเราเหมือนว่าจะไม่มีครับผมคุณดูฮะหาไม่เจอ Pink Lily my god ต้องปลูกหมดใหม่หมดเลยสินะครับผมคูคัส Pink Lily แล้วก็แดนดีไลออนนะครับผมแล้วก็ผล ถูกๆที่ร้านค้านะครับผมขออนุญาตปลูกใหม่ก่อนมาครับเอาละครับปลูกเลย Pink Lily ครับผมก็ดูฮะ และก็แดนดีไลออนนะครับผม โอเคทีนี้ก็รอโตแล้วก็ทำการ craft จะได้ Sun Coin บอกว่า Sun Coin จะขายได้ดีนะเพราะว่ามันก็ max สุดในอัปเดตรอบนี้เลยใช่ไหมครับผมก็ดูใช่ไหมมันก็อัปเดตมันก็โหดสุดในสายฟรีแล้วใช่ไหมครับผมก็ดูฮะใช่ไหมเอาละครับมาทำการใส่เลยเรียบร้อยครับใส่ครับคูคัสเรียบร้อยทีนี้ขาดแค่ Pink Lady ที่ยังไม่โตนะครับผมเอาเป็นว่ารอน้องโตก่อนละกันสลับ Pink Lily นั่นเองครับผมพยายามหาข้อมูลว่าในอัปเดตนะครับผมมันแพ็คนี้มันหาจากไหนอะไรก็ไม่มีนะครับผมคุณดูฮะในอัปเดตก็ไม่ได้แจ้งเตือนว่าเขาให้ทำไมอยากหาข้อมูลให้คนดูรู้ไงว่าจะได้จากไหนในประกาศก็ไม่ได้บอกไว้นะครับผมคุณดูฮะประกาศแค่ account แอดมินนะครับบอกว่าไปติดตามซะนะอะไรอย่างนี้จะได้ไม่โดนโกงประมาณนั้น เนาะซึ่งไม่เจอครับผมก็ดูฮะ เหมือนว่าตอนนี้คนจะซื้อ Sugar นะไม่ทันเยอะมากครับผมนะ Sugar Apple ไม่ทันเยอะมากก็ดูเห็นหรือเปล่าขออีกทีอะไรอย่างงี้ขออีกทีอะไรพวกนี้นะครับผมก็ใครทันตอนนั้นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะช่วงแอดมินประกาศนะเนาะคุณดูฮะไปครับผมก็ดูฮะขออนุญาตใส่เลยกันแล้วกันเรียบร้อยได้มาแล้วฮะสำหรับในส่วนของ ว่ามันต้องรอ4 นาทีนะครับผมโอเครอสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมและต้นนี้มันอุ้ยมาแล้วว่าคุณดูครับผมฮะโตแล้วสลับ Sugar นะครับผมคุณดูฮะ Sugar Apple หรือน้อยนาของเรา เดี๋ยวดูราคาละกันเผื่อแบบจะแพงนะครับผมโอเคครับเปิดธรรมดาละกันนะเปิดธรรมดาอึ๊บ <laughs> คูคัดอีกแกดูได้ต้นเนี้ยไอ้โคคัดคูคัดเนี่ยมันจะไม่ได้ sugar apple หรือไงวะไม่ได้จริงครับคนดูไม่ได้จริงครับแต่ว่าเลยแชทไม่เห็นมีใครพูดเรื่องแพ็คอันนี้เลยนะครับผมคนดูฮะก็ไม่รู้ว่าได้น่าจะไม่ทุกคนแหละครับผมใช่ไหมครับ แต่เขาต้องการอันนั้นกันมากกว่าตอนนี้ต้องการผลใหม่กันมากกว่านะอันนี้ อันนี้อีกรหัสหนึ่งนะครับผมดูว่าเป็นรหัสที่เอาไว้ถ่ายกับโลเกตซึ่งรหัสนี้ก็ไม่มีเพิ่งถ่ายคลิปเมื่อกี้ด้วยนะครับผมคุณดูฮะรหัสนี้ก็มีงั้นแปลว่าออนไลน์ก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับผม ต่อมารหัสนี้ครับผมคุณดูฮะแพ็คเหมือนว่ามันไม่ได้ด้วยน่าจะได้ผมน่าจะได้แค่รหัสหลักรหัสเดียวครับผมน่าจะได้แค่รหัสหลักเดียวเนาะอีบ้าเอ้ยไม่มีมาครับผมเดี๋ยวเราไปลองขายหน่อยแล้วกันสลับเป็นส่วนของ sugar apple ที่เราทำการปลูกมานะครับผมคุณดูโอเคหวังว่าจะแพงนะโอ้โหลูกใหญ่มากอันนี้คือลูกแบบไซส์ใหญ่นะครับผมฮะ งานนี้เหลือ28นาทีขี้เกียจรอและขออนุญาต เติม แล้วกันนะครับผม ไปครับ เรียบร้อยครับขออนุญาตเติมแล้วกันทีนี้เราไปลองทำการเช็คราคาผลแล้วก็ค่อยปลูก sun coin ต่อกันแล้วกันนะครับผม น่าจะแพงอยู่มั้งคนดูฮะ ดูซิเท่าไหร่เริ่มต้น300,000ละแล้วคนดูฮะไซส์ขนาดนี้ราคาก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับผมราคาถือว่าเอาเรื่องได้ไปครับเดี๋ยวทำการปลูก sun coin ก่อนละกันหน้านี้อยากเห็นเป็นไงมันน่าจะทานตะวันไหมคนดูฮะคล้ายๆกับพวกทานตะวันไหมอันนี้ผมไม่รู้ว่าต้นจริงเป็นต้นอะไรวะหรือว่าเป็นต้นที่เขาสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่าครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ มาครับปลูกก่อนละกันมาแค่ต้นงอกออกมาก็สวยแล้วนะครับผมแค่ต้นออกมาก็สวยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับสายุก็ยังคง เก็บ pollinate ต่อนั่นเองง้าว pink ไอ้นี่อยู่นี่คนดูฮะแล้วเราจะปลูกใหม่ทำไมวะ pink ไอ้นี่อยู่นี่นะครับผมให้ตายเถอะหาไม่เจอเพิ่งมาเจอนะครับผมโอ้เหมือนฮาตะวันจริงด้วยนะครับผมคนดูเป็นฮาตะวันเวอร์ชั่นแบบว่าหงายหน้าอยู่นะครับผม ก็ใหญ่ใช้ได้พอๆกับ ต้นนี่เลยนะครับผมฮะเอาล่ะเดี๋ยวไปลองดูราคาการสลับ sun coin นะครับผมน่าจะแพงอยู่มั้งผมว่าใช่ไหมตระกูลดอกไม้แพงอยู่นะครับผมใช่หรือเปล่า ราคาคือ 1.3 ล้านก็หูถือว่าแพงใช้ได้คุณดูฮะเยอะใช้ได้นะครับผม 1.3 ล้านเลยและตอนนี้ผมทำการ search หาข้อมูลใน TikTok มาซึ่งก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมก็เหมือนว่ามันเพิ่งออกมาครับผมแล้วก็คนมันยังไม่ได้เปิดกันหรือว่าคนมันก็ยังไม่ได้กันแน่ๆเลยนะครับผมก็ไปเจอแค่ไม่กี่คลิปเองนะครับผมก็ 1-2 คลิปเนาะประมาณนั้น
Opening the Rainbow Exotic Crafters Seed Pack and getting a Rainbow Cocoa Vine.
เช่นไอหมอนี่ครับผมก็ ดู ซึ่งหมอนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมไปอ่านข้อมูลมาว่า ยังไงเป็นแพ็คเดียวกับเราเลยเนาะมีคนถามว่าคุณได้ exotic pack นี่ว่ายังไงเขาว่าแจนเดล give ให้ระหว่างอัปเดตนะครับผม ใช่เหรอวะ คนนี้ก็เลยตอบกลับว่าโอ้ซึ่งจะได้บอกว่าไม่ใช่ นายเปิด Exotic Seed Pack 100 อันแล้วต่างหาก และซึ่งเจ้าของคลิปบอกเหมือนกันว่าฉันไม่ได้ซื้อขนาดนั้น ก็เหมือนกับผมก็ไม่ได้ซื้อนั้นซึ่งบางคนบอกแอดมิน give ให้ก็กูไปเจอแอดมินตอนไหนวะ แต่ไอ้100แพ็คเนี่ยแน่ๆเลยก็คือผมไม่ได้ซื้อถึง100แพ็คเหมือนกันนะครับผมซื้อแค่30แพ็คนะครับผมฮะ ประมาณนั้นก็ไม่ใช่นะอันนี้
Hey everyone,
และต่อมาหมอนี่ ครับเหมือนเจอ
just a quick video. The devs gave me a rainbow exotic seed pack, so I just wanted to see what I got.
แค่ ไม่กี่ คนครับ ไอหมอนี่ก็ได้มาเหมือน กันเนาะ ซึ่งไปอ่านคอมเมนต์มาก็ประมาณ
Oh,
นี้ครับผม
thank you to the devs.
มีคนถามว่าได้มายังไงเขาบอกว่า dev ครับผมฮะ แล้วเราไปเจอ dev ตอนไหนวะ dev ให้มา dev อย่างนั้น มีคนบอกว่าฉันก็มีหนึ่งอันเหมือนกัน แล้วนายได้มายังไงฉันจอยเข้าซื้อแล้วมาขึ้นว่าฉันได้ rainbow pack นี้มาน่ะ เข้าเซิร์ฟปกติเลยเมื่อวานนี้นะครับผมประมาณนั้น ฉันคิดว่าเป็น bug หรือเปล่าเขาก็เลยให้แพ็คนี้สำหรับคนที่ซื้อในตอนนั้น หรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวเปิดคลิปไปดูแล้วกันนะครับผม น่าจะเป็นคลิปช่วงเมื่อวานนะครับผมที่ผมทำการถ่ายไว้นะฮะ ก็คือน่าจะอันนี้แหละครับผมฮะที่ไปทำการซื้อปืนมานะครับผม โอเค แล้วอยู่มีประกาศในเกมมาว่าให้แน่ใจคุณควรจะเปิดเซิร์ฟที่เซิร์ฟ V Private Server นะครับผมคนดูฮะ คือพอยประมาณนี้เลยซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ เพราะว่าตอนนั้นก็เปิดเซิร์ฟ V ทำไมวะ แค่นั้นนะครับผมคนดู และก็เขาประกาศต่อมาเพิ่มเติมก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอก่อน ซึ่งเขาประกาศว่าภายใน 2-3 ชั่วโมงเซิร์ฟเวอร์หลักจะปลอดภัยเมื่อด้านบนซ้ายระบุว่าเป็นเวอร์ชัน1349 ขึ้นไป คุณจะสามารถเปิด seed pack ได้ประมาณนั้นเองครับผมคนดู และตอนที่ผมซื้อแพ็คก็คือเวอร์ชัน1346 นะครับผมฮะ เป็นตอนที่ผมทำการซื้อแพ็คไว้นั่นเองครับผม คือซื้อไว้แต่ตอนที่ผมทำคลิปเปิด กล่องนะครับผมคนดูฮะนี่คลิปเปิดกล่องก็คือเป็นเวอร์ชัน1349 แล้วซึ่งตรงๆในคลิปก็คือเกลือจริงครับผมไม่ได้เกี่ยว <laughs> กับเซิร์ฟ bug ครับผม แต่บังเอิญผมว่าจะไปซื้อแพ็คก่อนที่มันจะอัปเดตก็เลยได้แพ็คนี้มาฟรีนั่นเองครับผมคนดูฮะ อันนี้คือเดานะ แต่ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีมูลเหตุมากที่สุดแล้วนะครับผม ถ้าเกิดไม่ใช่ก็คอมเมนต์แล้วกันหรือว่าใครพี่ครับผมไม่ได้ซื้อแพ็คเลยพี่ แต่ผมก็ได้มาเหมือนกัน ก็นั่นแหละครับผมคนดูก็ไม่รู้แล้วครับทีนี้ก็ว่ามันเอามาจากไหนนะฮะคนดูแต่ง่ายคือแอดมินก็น่าจะ give ให้แหละครับผมสำหรับทีนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ